พฤษภโอ้โหโชคใหญ่มานะเนี่ยมฤตยูเดินถอยหลังสิ่งที่คุณอาจจะแบบว่าคุณอาจจะต้องมีการจัดการในเรื่องเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ นะใครที่เคยขายที่ขายทางไม่ได้หรือคุณอาจจะแบบว่ามีที่มีทางมีเอกสารที่มันค้างคาก็ต้องได้จัดการสักทีนึงแล้วก็ตรงนี้นะคะดาวมฤตยูเดินถอยหลังมันก็คือจุดเปลี่ยนของคุณด้วยเพราะดาวมฤตยูคือดาวการผันผวนการเปลี่ยนแปลง การผันผวนการเปลี่ยนแปลงก็หมายถึงคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆ การเคลียร์อะไรเก่าๆ เคลียร์ปัญหาสะสางเก่าๆ เพื่อชีวิตก็ได้เริ่มต้นใหม่เคลียร์ปัญหาสะสางเก่าๆเพื่อหลุดพ้นปัญหา นะคะรวมไปถึงปัญหาเก่าๆตรงนั้นอาจจะเป็นปัญหาอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับหนึ่งคนใกล้ตัวสองเรื่องของงานได้ทั้งนั้นสามเรื่องของธุรกรรมการเงินได้นะคะบางท่านเนี่ยส่วนบางท่านก็อาจจะหมายถึง ตรงนี้อาจจะหมายถึงการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยไหมเนี่ยฮะชาวพฤษภ นะถ้าไม่ใช่ก็คือที่ทำกินรวมไปจนถึงคุณอาจจะตัดสินใจ ในสิ่งที่คุณเคยคิดมาอยากจะทำอ่านะคะ อ่าแล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วย อันนี้คือเรื่องดีนะคะอันนี้คือเรื่องดี เรื่องของอ่าดาวมฤตยูก็ไปทำมุมตรีโกณกับปุตตะปุตตะเรื่องของลูกหลานเรื่องของบริวารอ่าบางทีนะคะ จะมองในมุมมองแบบนี้นะ ใครที่เคยแบบว่ามีอะไรที่แบบว่ากับบริวาร ก็อาจจะได้สะสางปัญหาต่อกันได้นะ อันนั้นคือมองในมุมดีไว้ก่อน นะคะส่วน ใครที่จะไปไกลๆทำงานต่างถิ่นแดนไกลธุรกิจทางไกลการค้าการขายธุรกิจทางไกลมีโอกาสที่ดีมากๆของชาวพฤษภ นี่แหละค่ะนะคะจังหวะของคุณมันมาแล้วหรือบางท่านมีแนวโน้มเดินทางไกลก็ได้แล้วก็บางเคสก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยจริงๆนะได้ไปอยู่ที่ไกลไปเลยรวมไปจนถึงธุรกิจนะลูกค้าลูกค้าทางไกลได้รวมไปจนถึงลูกค้าเก่าๆก็อาจจะหมายถึงการย้อนกลับเข้ามาก็ได้ ความสำเร็จโชคมา โชคของคุณมานะคะถึงได้มองว่าเอ๊ะดาวมฤตยูเนี่ยบางทีคุณอาจจะมีโอกาสมีโชคอะไรใหญ่ๆเพราะดาวมฤตยูก็ไปยกถึงลาภะด้วย นะความสำเร็จอะไรต่างๆนานาก็เกิดขึ้นในสิ่งที่คุณเพียรพยายามอยากจะเริ่มต้นหรือหมายถึงปัญหาอะไรต่างๆนานาที่คุณพยายามแก้ไขคุณก็จะแก้ไขสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะหรือการได้เงินอะไรที่มันเก่าๆที่มันคือมันเป็นปัญหาอยู่อ่ะอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะอะไรที่มันเป็นปัญหาอยู่ก็มีโอกาสมีโชคทางการเงินตรงนั้นได้ อยากจะร่วมหุ้น นะคะอยากจะร่วมหุ้นอยากจะทำอะไรกับใครใหม่ๆโอกาสก็มา หรือจะทำอะไรร่วมกันกับคู่สับคู่รักครอบครัวจะทำอะไรใหม่ๆบุกเบิกอะไรใหม่ๆร่วมกันก็มีโอกาสที่ดี